นี่ฮะ ล่าสุดนะ เอฟ ซี โอ้โห นี่นะฮะ ยกต้นไม้ครับ ยกต้นไม้ เอฟ ซี เดี๋ยวพออยู่ในร่มนะครับ
เอาอีกคนนึงยกมาเรียนเสียน่ะ
ก็ฉลาดเนาะ
เดี๋ยวเขาบอกรถเข็นมา ไม่ใช่พ่อข้างมากกว่าถือยางเลย
ไม่จะร้องแห้งเด้
ไม่จะถามเทพารักษ์หรือเปล่า ทางใต้หรือเปล่าทางใต้ใช่ไหมคะ
พูดใต้ได้ค่ะ
ใช่
ดูฟังไหมคะ
มาจากมาจากสงขลาไม่ใช่จาก
เอาเลยนะคะคุณลุงก็ลองแต่แรงนะคะคุณพ่อกับคุณเหน่ง
คุณแม่คุณแม่พูดใต้เดี๋ยวผมพูดอีสานเด้อ
เศร้าเศร้าเลย
ได้ค่ะ
ได้อยู่ไหมครับ
จ้า
ว้าว เอฟ ซี ครับ ฝั่งนี้นะ จัดสวนจัดสวน ว้าว ดู พ่อเปาจะทำยังไง โอ้พ่อเปากลายเป็นพ่อเปากลายเป็นคนสวนของบริษัทนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ เอาไปไหน โอ้ นี่นะ เอฟ ซี ครับ เห็นไหมฮะ ต้องดูมุมกว้างครับ จะได้เห็นชัดๆนะ รูปหัวใจครับ เอฟ ซี
โอ้ มันก็สิมันก็สิโซ่พุ่งอะเนาะ
อือหือโอ้โห
ผ่านออกปวดแล้ว
ลองเบิ่งลองเบิ่งไม่ได้งานเด้อ หันหน้าออกมามันไม่
โอ้ยน้ำปัง
<laughs>
โอ้
ทำอะไร
หันหน้าออกไปแม่งมัน
เออ
ครับก่อนนะหันหลัง
เอาใส่ออกมาลงหนูลองออกมาลงสิ
เออ
ลุงเพิ่นออกทั้งพูน
ออกคือลองเบิ่งเนี่ยทุกคนน่ะ
แล้วก็ไม่เฮ็ดเอาที่
ไงให้ก็เป็น นี่นะคะ อ่ะทีนี้จะไปทางไหนทีนี้ โอ้โห มาผิดงานหรือเปล่านะ นี่สองคนนี้นะ
คนคนหนึ่งเป็นชาวเขาอีกคนหนึ่งเป็นเอ่อ เออไปไปถ่ายรูปด้วยกันไหมฮะสองคนนี้
สรุปแล้วสองสามคนนี้มา
เออ สองสองคนนี้ไปถ่ายรูปด้วยกันนะ
เจ้าใช้ส่วนสูงปลูกดอกไม้บอก เตรียมเลยเตรียมถุงดำเลยน่ะเตรียมฝุ่นไว้เลยน่ะขุดหลุมหน่อยปลูกปลูกต้นไม้
เออนั่นยายสมอน จัดไปเลยใส่ชุดนี้ละ
อันนี้ก็มี เอฟ ซี มาเที่ยวนะ สวยครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ นี่ ไม้ประดับ อืม
เขาบอกยิ่งบอกเป็นขี้ข้าขี้ข้าอยู่ดูที่ ดูขี้ข้าแต่งตัวใช่เนี่ยโอ้โห
คุณป้าขี้ข้าก็แต่งตัวสวยมั่ง ดูสิ
ไม่ได้ดูเขายิ่งบอกว่าเป็นขี้ข้าดูคนป้าแตนอยู่ดูดูดูแต่งตัวใส่ส้นสูงใส่โอ้โหชุดเต็มยศตั้งหูก็ห้อยนี่เนี่ย ห้อยตั้งหูกี่อันก็ยังหูเบาอยู่ นี่ นี่สองแม่นี่ให้ห้าดาวเลยเนี่ย กับข้าวรดต้นไม้ปลูกต้นไม้ อันนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยขึ้นรถแล้วก็หลับ โอ้ มาเจออีกทีตอนเย็นมาสวดมนต์แล้วก็กลับ
มาทำงานอยู่ป้านี่เดี๋ยวเปลี่ยนวันนี้เดี๋ยวมาทำงาน
ทันทีเลย
โอ้เมื่อวานก็ทำป้าปลูกนี่รู้
ดูแต่งหน้าปัดแก้มใส่ขนตาปลอมโอ้โห
โดนป้าเซลนะฮะ โอ้โห
คิดมากก็ยังไม่ถึงก็ใส่มา
เออ คนสวนปะทะ
ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการเดินแบบป้า
อืม
นั่นคัดออก นั่นคัดออก
นะฮะสนุกสนานนะ เอฟซี
ถ้าวันนี้สองป้านี่ไม่เปลี่ยนชุดอย่างนี้นะ นี่แกวไว้แหละแกวไว้ใกล้กันเลยนะ เข้าหลังเข้าอย่างนี้
นะบรรยากาศนะฮะ เอฟ ซี ทางบ้าน นี่ดูพี่ๆกำลังปลูกดอกไม้สวยๆ มีกระถางมาด้วยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สวยไหมครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ถ้าสวยนี่ขอหัวใจรัวๆนะฮะ ผลงานจัดสวนนะฮะ ต่อไปพื้นที่ก็จะนี่ครับ เอฟ ซี กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ ที่พักที่พักที่นั่งเล่นนะฮะ ซุ้มศาลาธิดาเศรษฐีนะฮะ เอฟ ซี ก็ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะครับ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ไหนนะ สอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official นะครับ สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ ไปเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ นุกกี้แฟมิลี่ครับผม